Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้เนี่ยมี เรื่องราวอันหนึ่งที่อยากจะมาแชร์นะครับ ต้องบอกว่าปกติส่วนใหญ่ผมก็จะแชร์เรื่องไม่ถ้ามันไม่เป็นเรื่องของการรีวิวหนังสือ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ บทความหรืออาจจะเป็นเรื่องของการวัดผล โอ เค อาร์ อะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะน้อยครั้งนะครับ ที่อาจจะมาเล่าเรื่องส่วนตัวนะ แต่ว่า คำถามที่ผมโดนถามอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดการเวลา แล้วก็จะมีคำถามทยอยเข้ามาถามเรื่องว่าเอ๊ะอาจารย์เล่ากิจวัตรประจำวันให้หน่อยนะครับ ว่าอาจารย์จัดการยังไงถึงมีงานอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจอคำถามนี้ แล้วก็ตอนแรกว่าจะไปตอบในวันอาทิตย์ แต่ดูท่าทางแล้วมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวกลายเป็นว่าการตอบคำถามประจำสัปดาห์เนี่ยจะกินเวลายาวเกินไป ก็เลยตั้งใจไว้ว่าเอาล่ะ สัปดาห์นี้ก็อยากจะมาชวนคุยอีกครั้งหนึ่ง เคยเล่าเรื่องกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับ ในพอดแคสต์ Nopadol's Story ก็มันตั้งแปดร้อยกว่าตอนนะ มันคงไม่มีอะไรที่แบบอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นทำเป็นครั้งแรกกันยากหน่อยนะ เพราะว่าทำมาเกือบพันตอนแล้วก็แปดร้อยกว่าตอนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องอาจจะเคยเล่าไปแล้ว เพียงแต่ว่า สำหรับผมในกิจวัตรประจำวันมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะเคยฟังกิจวัตรประจำวันผมเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ปีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยขออนุญาตอีกรอบนึงนะครับ อาจจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเผื่อเป็นไอเดียแล้วกันนะ ท่านผมเชื่อว่าบริบทหรือว่าข้อจำกัดของแต่ละท่านก็จะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจวัตรประจำวันของผมก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับท่านในทุกทุกคนนะครับ ในทุกกรณีหรือในทุกวันนะอ่ะผมเริ่มต้นเลย ผมอยากจะแบ่ง การเล่ากิจวัตรประจำวันออกเป็นสองกลุ่มนะครับ คือวันทำงานกับวันที่ไม่ได้ทำงาน เพราะว่ามันมีความ แตกต่างกัน ระดับหนึ่งนะ เอาวันทำงานก่อนนะครับ ปกติก็จะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ คือวันทำงานเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าผมมีสอนเช้าแค่ไหนนะครับ ถ้ามีสอนเช้านะครับ อ่า เริ่มต้นนี้ฮะ ผมจะตื่นประมาณสักตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะครับ ก็จะแวรี่อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ลักษณะการตื่นนอนของผมเนี่ยจะเป็นการตื่นโดยธรรมชาตินะ คือไม่ไม่ค่อยได้ตื่นโดยนาฬิกาปลุกนะครับ ถ้าอยู่ในประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงเนี่ยมันตื่นโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่มีมือถือขึ้นไปนอนด้วยนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนั้นก็ตื่นเองนะครับ ตื่นเอง สิ่งแรกที่ทำหลังจากตื่นนอนเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้รีบร้อนแบบจะต้องไปถึงที่ทำงานภายใน เจ็ดโมงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่หรอกเพราะว่าสอนเนี่ยก็เก้าโมงหรือเก้าโมงครึ่งเนี่ย ก็จะมีเวลาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ โดยประมาณ ในการอ่านหนังสือนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำนะหลังจากเปิดไฟก็คือหยิบหนังสือมาอ่าน หนังสืออะไรหนังสือที่ผมวางไว้หัวเตียงนั่นแหละนะ ก็จะอ่านหนังสือใช้เวลาประมาณสัก ถ้าถ้ารีบออกมากก็ สิบ นาทีนะครับ ถ้าไม่รีบออกก็ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ภรรยาและลูกๆ ถ้าเป็นวันที่ผมทำงานเขาก็จะไป เรียนหนังสือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตื่นนอนหลังผมนิดหน่อยนะนิดหน่อยก็ภรรยาจะตื่นพร้อมๆผมหรืออาจจะก่อนผมด้วยซ้ำในบางวันนะแต่ว่าถ้าลูกๆก็ ถ้าเป็นลูกสาวก็นอนอีกห้องหนึ่งนะถ้าเป็นลูกชายซึ่งนอนกับผมอยู่ตอนนี้ก็ตื่นหลังผมนิดหน่อย แต่ว่าไม่ไม่มากนะ ก็ทั้งภรรยาและก็ลูกก็จะเดินทางออกจากบ้านประมาณสักประมาณหกโมงนิดๆไม่ไม่ถึงหกโมงครึ่งนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะออกจากบ้านไม่เกินเจ็ดโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากอ่านหนังสือได้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยออกกำลังกายไม่ทันนะครับออกไปวิ่งไม่ทันเพราะว่าถ้าออกหลังเจ็ดโมงจะไปไม่ถึงเก้าโมงนะครับเนื่องจากรถติดนะเพราะฉะนั้น ก็ ตีซะว่าสมมุติว่าผมอ่านหนังสือสักประมาณหกโมงนิดๆหกโมงสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับก็อาบน้ำนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงมาทานข้าวนะครับ ซึ่งภรรยาก็จะเตรียมไว้ให้นะส่วนใหญ่ก็จะมีข้าวเช้าเนาะยกเว้นบางวันเท่านั้นนะที่อาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวไปทานที่มหาวิทยาลัยก็มีบ้างนะครับแล้วแต่วันนะ แต่ก็ส่วนใหญ่จะทานที่บ้านนะครับก็ ออกจากบ้านอย่างที่เรียนนะครับไม่เกินเจ็ดโมงนะยกเว้นวันที่ฝนตกหนักๆซึ่งเราจะรู้ว่ามันจะติดหรือโหดมากนะก็ต้องออกประมาณสักหกครึ่งไม่เกินนะ คราวที่แล้วเนี่ยออกหกครึ่งยังไปไม่ทันเก้าโมงเลย โหดมากนะครับ <laughs> ที่ที่กรุงเทพนะเวลาฝนตกตอนเช้าก็ ก็เดินทางเนี่ยช่วงเวลาในการเดินทางก็ประมาณเจ็ดโมงถึงที่ทำงานโดยเฉลี่ยประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงนิดๆไม่ถึงแปดครึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณสักชั่วโมงครึ่งน่าจะถึงนะ ระหว่างเดินทางจะมีกิจกรรมกิจวัตรประจำวันที่ทำนะครับก็คือไปซื้อกาแฟนะแวะซื้อกาแฟ จากร้านกาแฟข้างทางซึ่งเป็นร้านประจำนะครับก็ก็ซื้อมาทานในรถนั่นแหละนะครับแล้วก็ฟังพอดแคสต์ไปด้วยนะครับก็พอดแคสต์ที่ฟังอันแรกก็คือพอดแคสต์ Nopadol's Story นี่แหละว่าเออที่เราอัดไว้เมื่อคืนนี้ เออเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังรู้เรื่องไหมเสียงชัดไหมหรืออะไรต่างๆนานานะ พอไปถึงที่ทำงานถ้าโดยปกติก็ประมาณสักแปดโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเตรียมตัวหลายๆอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ไปที่ทำงานก็จะไปเคลียร์เอกสารนะ เพราะจะมีพวกจดหมายเข้ามามีคนส่งเอกสารเข้ามาต้องมีเอ่อ memo ต้องเซ็นมีอะไรเงี้ยมันจะไปเคลียร์เอกสารซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เตรียมเตรียม เตรียมไฟล์เตรียมอะไรในการสอนวันนั้นนะครับก็ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะแต่ว่าก็เผื่อว่าอาจจะต้องไปปริ้นไปอะไรนะรายชื่อนักศึกษาแบ่งกลุ่มอะไรก็ว่าไปนะ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะก็จะเริ่มสอนตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะช่วงเวลาสอนก็ก็สอนนะครับก็ไม่มีอะไรนะสอนไปจนถึงประมาณสัก สิบโมงครึ่งก็จะเบรกนะครับพอ สิบโมงครึ่งเบรกปุ๊บก็ สิบห้า นาทีหลังจากนั้นสอนก็จะเลิกประมาณเที่ยงนะครับ คราวนี้ ขึ้นอยู่กับตอนบ่ายเนี่ยขึ้นอยู่กับภารกิจละนะ ตอนนี้พยายามจะไม่มีการสอนแบบเช้าบ่ายเพราะว่า เอาตรงๆนะครับค่อนข้างเหนื่อยนะถ้าถ้าจะให้พูดหกชั่วโมงเนี่ยส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงนะแต่มีบ้างเหมือนกันนะครับที่ อาจจะต้องมีการบรรยายในช่วงบ่ายด้วยนะพยายามจะหลีกเลี่ยงเพราะนั้นเนี่ยช่วงบ่ายส่วนส่วนใหญ่ที่จะเป็นกิจวัตรก็คือ การประชุมนะ ซึ่งซึ่งก็จะมีมาเรื่อยๆนะประชุมเนี่ยนะก็ก็ประชุมไปนะครับหรือไม่งั้นก็จะเป็นลักษณะของการทำงานวิจัยซึ่ง ก็แวรี่นะทำงานวิจัยเนี่ยมันก็คือเขียนหนังสือเขียนวิจัยอ่านบทความอะไรก็ว่าไปนะ เอาตีซะว่าเวลางานเนี่ยจะเลิกอยู่ราวๆประมาณสักสี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับ ถามว่าผมอยู่ ที่ออฟฟิศตลอดเวลาหรือเปล่าขึ้นอยู่กับ ลักษณะนะฮะบางทีประชุมอาจจะต้องเดินทางไปข้างนอกก็มีนะครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่ในห้องตลอดเวลานะครับ โอเคหลังเลิกงานนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเดินทางกลับบ้านก็ขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาอีกถ้าเกิดเป็นบางช่วงบางตอนก็จะติดเหมือนเช้าอะนะซึ่งตอนเย็นจริงๆแล้วเนี่ยติดมากกว่าตอนเช้าในบางกรณีด้วยถ้ายิ่งฝนตกซึ่งมันก็บางทีชอบตกเย็นๆเนี่ย ถ้าออกจากที่ทำงานสี่โมงครึ่งก็จะถึงบ้านประมาณสักหกโมงนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยแต่ถ้าเกิดออกเร็วกว่านั้นก็อาจจะถึงเร็วกว่านั้นนะ เอาล่ะถึงบ้านทำอะไร พอถึงบ้านประมาณสักเอาเซซะว่าประมาณหกโมงก็แล้วกันถ้าไม่ได้ไม่ได้ไปรับลูกนะครับถ้าไปรับลูกอาจจะถึงช้ากว่านั้นหน่อยนะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้รับเพราะว่าภรรยาเป็นคนรับเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านก็ ถ้าถ้ามียังมีแรงอยู่นะครับอาจจะออกไปขี่จักรยานนะหรือ บางครั้งจะออกไปวิ่งแต่ปกติชอบวิ่งตอนเช้ามากกว่านะครับ เอ่อถ้าไม่มีแรงแล้วก็อาจจะนั่งพักผ่อนสักพักหนึ่งนะครับหยิบหนังสือมาอ่านสั้นๆนะ เอ่อเสร็จแล้วประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับผมจะเริ่มไปอัดพอดแคสต์ซึ่งก็จะมีการเตรียมไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับพวกเอกสารพวกอะไรต่างๆหนังส่งหนังสือที่ผมรีวิวนะครับมีการเตรียมไว้แล้ว อัดพอดแคสต์เนี่ยอยู่ระหว่างช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงประมาณสองทุ่มเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยตอนนี้นะ อัดจนถึงประมาณสองทุ่มโพสต์เสร็จเรียบร้อยตั้ง schedule โพสอะไรไว้เรียบร้อยเนี่ย หลังจากสองทุ่มก็จะเป็นสอง สองอย่างที่จะทำนะทางใดทางหนึ่งนะคือบางทีก็ไปติดซีรีส์เกาหลีนะครับก็จะดูนะถ้าส่วนใหญ่ถ้าปกติซีรีส์ไม่ได้ดูประจำเนี่ยก็ ก็จะอ่านหนังสือนะครับ ช่วงเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยเป็นเวลาครอบครัวนะคือถ้าอยู่ข้างล่างแล้วลูกเล่นเกมอยู่ผมก็จะนั่งอ่านหนังสือแต่ถ้าลูกชวนคุยก็จะจะคุยด้วยนะดูทีวีด้วยกันหรืออะไรก็ก็ว่ากันไปนะครับ แต่หลังสามทุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อ่านแบบเต็มที่เลย สามถึงสี่ทุ่มเนี่ยนะครับหรือบางครั้งอาจจะเลยไปถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับน้อยครั้งที่จะนอนห้าทุ่มนะครับน้อยครั้งแต่มีไหมมีนะครับมีนะ ถ้ามีงานแทรกเช่นจะต้องส่งบทความจะต้องรีวิวบทความจะต้องตอบอีเมลก็จะใช้ช่วงเวลาประมาณ ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มที่ผมบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่นั่งอยู่ใน living room นะฮะก็อาจจะเปิดคอมแล้วตอบอีเมลอีเมลไว้บ้างนะครับเล่น Facebook เล่น TikTok อะไรเงี้ยมีมีช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่จะใช้เวลาแต่พอหลังจากสามทุ่มไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเวลาให้กับหนังสือประมาณสักชั่วโมงหนึ่งโดยเฉลี่ยนะครับจะนอนประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเข้านอนแล้วก็วนกลับมาก็คือตอนเช้านะ ถามว่าในอาชีพอาจารย์เนี่ยมันแต่ละวันอาจจะมีกิจกรรมไม่เหมือนกันนะบางวันอาจจะต้องเดินทางไปบรรยายข้างนอกบางวันอาจจะต้องมีการประชุมข้างนอกก็ก็จะแตกต่างหลากหลายแต่ว่าวันทำงานโดยทั่วๆไปจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มันอาจจะแตกต่างจากช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่มีการเดินทางแต่ว่าลักษณะการทำงานไม่ได้ต่างกันมากนักเพราะว่าเราก็ยังคงต้องสอนออนไลน์เรายังคงต้องประชุมออนไลน์อยู่ดีนะถึงแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสอนออนไลน์อยู่บ้างแล้วก็มีการประชุมออนไลน์อยู่บ้างนะครับ โอเคนั่นคือ part แรกนะ part ที่สองคือถ้ามันเป็นวันหยุดซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือวันหยุด holiday ต่างๆนะครับนักขัตฤกษ์ต่างๆนะ วันหยุดเนี่ยจะเป็นวันที่ผมอาจจะค่อนข้างจะฟรีสไตล์นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตก็จะ ไม่วุ่นวายในการเดินทางระดับหนึ่งเช่นผมอาจจะตื่น late นิดนึงนะครับ late ของผมก็ไม่เกินหกโมงนะแต่ว่าไม่ต้องรีบละนะตื่นมาหกโมงเนี่ยอ่านหนังสือคราวนี้อ่านได้ตามสบายสบายใจนะครับ สมมุติว่าอ่านสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับหกโมงยี่สิบ หกโมงครึ่ง ออกไปวิ่งนะฮะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดเนี่ยผมก็จะออกไปวิ่งนะออกจะผมจะออกวิ่งถ้าเทียบกับนักวิ่งเนี่ยผมเป็นคนออกวิ่งที่ไม่ไม่เช้านะผมจะวิ่งเนี่ยประมาณ หกโมงสี่สิบ อะไรเงี้ยนะแล้ววิ่งจนถึงประมาณ เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ยประมาณสี่สิบนาทีอะผมวิ่งนะ ก็วิ่งเสร็จประมาณ เจ็ดโมงครึ่งก็แล้วกันนะครับ เจ็ดโมงครึ่งก็จะเข้ามานั่งอ่านหนังสือต่อนะครับเหงื่อโซเหงื่อโซมนี่แหละฮะคือยังไม่อาบน้ำเพราะว่าเหงื่อมันยังเยอะนะครับเพราะนั้นก็มานั่งชิวๆเปิดหนังสืออ่านนะครับ อ่านหนังสือสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับก็สมมุติว่า เจ็ดโมงครึ่งก็อ่านไม่เกิน แปดโมงครึ่งนะครับ ก็จะ อาบน้ำนะครับขึ้นไปอาบน้ำ แปดโมงครึ่งลงมาทานข้าวอาจจะเลทหน่อยเพราะว่าอยู่อยู่บ้านอยู่แล้วนะครับก็ แปดโมงสี่สิบ ถึง เก้าโมงเลยด้วยซ้ำนะแต่ถ้าบางวันหิวมากเนี่ยก็อาจจะยังยังทานข้าวก่อนอาบน้ำก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอาบน้ำก่อนนะแล้วก็ลงมาทานข้าว เก้าโมงอะไรเงี้ย ทานข้าวเสร็จคราวนี้จะเป็นฟรีสไตล์แล้ว บางวันถ้าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็จะมีการไลฟ์ช่วงเช้านะสัปดาห์นี้ต้องต้องขอเรียนแบบนี้ถ้าใครติดตาม Nopadol's Story Live มันตลอดสัปดาห์นี้ต้องขออนุญาต skip จริงๆเพราะว่า ทำไม่ไหวนะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยสอนเต็มวันอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นต้อง อ๋อ เขาเรียกอะไรภารกิจเต็มเหนียวนะครับก็ก็คงไม่ได้ทำสำหรับสัปดาห์นี้แล้วจริงๆเดือนนี้ควรจะมี Book คอย Book Club ก็ยังไม่ได้ทำนะไม่รู้ว่ามันยังไม่สิ้นเดือนนะนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะแต่ปกติจะทำวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนใช่ไหมก็ดันไปรับปากเขาไว้แล้วนะครับว่าต้องไปสอนนะเพราะนั้นสอนมาตั้งแต่เช้าเลิกเกือบหกโมงนะหมดแรงจริงนะครับก็ก็ไม่สามารถมาทำต่อได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงตอนเช้านะก็อาจจะมาไลฟ์บ้างนะครับถ้าไม่มีอะไรต้องไลฟ์ต้องอะไรต่างๆนะครับ ปกติวันเสาร์อาทิตย์จะพยายาม เคลียร์งาน เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เคลียร์งานจะพยายามลดการทำงานลงนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะหยิบงานวิจัยมาทำนะ อาจจะใช้วิธีการเขียนหนังสือเขียนบทความนะครับก็ผมไม่ถือว่าเป็นงานอ่ะผมถือว่าเป็นความสุขงานอดิเรกซะส่วนใหญ่นะครับจริงๆงานวิจัยก็คืองานงานที่ผมชอบเหมือนกันนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานเกินไปอ่ะอยากจะมีช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ย เอ่อช่วงวันเที่ยงเที่ยงของวันหยุดเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะครับบางทีก็จะชวนภรรยาและลูกๆไปทานข้าวข้างนอกนะครับไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแถวๆบ้านนี่แหละนะครับร้านแถวๆบ้านนะหรืออาจจะสั่งอะไรมามากินด้วยกันอะไรเงี้ยนะฮะ เอ่อช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่ ส่วนใหญ่จะใช้กับการอ่านหนังสืออีกเช่นเดียวกัน คนถึงถามผมว่าอาจารย์มีวิธีการอ่านหนังสือยังไงให้เร็วผมไม่ได้อ่านเร็วหรอกผมแค่อ่านเยอะนะครับ เอ่ออาจจะมีความคุ้นเคยกับการอ่านบ่อยๆมันก็เลยอาจจะเร็วกว่าปกตินิดนึงแต่ผมไม่ได้เร็วแบบเร็วผิดธรรมชาติหรือเร็วแบบโอ้โหทำไมอาจารย์อ่านเร็วขนาดนี้ คือถ้าใครใช้เวลาอ่านเยอะเท่าผมอ่านเนี่ยลองสังเกตเนี่ยทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดเนี่ยผมก็อ่านตลอดเวลามันจึงไม่แปลกหรอกที่อ่านได้เป็นร้อยๆเล่มต่อปีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอ่านเยอะแค่นั้นเองนะ ก็จะใช้เวลาตอนบ่ายส่วนใหญ่จะชอบอ่านหนังสือนะครับซึ่งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ happy มากนะครับหนังสือก็แล้วแต่ว่าอยากจะอ่านเล่มไหนยังไงก็ผมมีหลายเล่มที่เคยเล่าให้ฟังเช่นเดียวกันนะ เสร็จแล้วก็ตอนเย็นผมจะทานทำ ไอ เอฟ ไม่ได้ทานข้าวเย็นนะครับเพราะนั้นก็ลูกๆกับภรรยาเขาก็จะทานข้าวเย็นกันนะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทานนะ ถ้ามีฟุตบอลก็อาจจะมีดูฟุตบอลเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้ดูฟุตบอลคู่ดึกนะ แค่สี่ทุ่มผมก็ไม่ดูแล้วนะครับถ้าแต่ถ้ามันมีหกโมงหกโมงครึ่งผมก็ยังดูอยู่นะครับก็อาจจะดูฟุตบอลอยู่บ้างนะครับดูซีรีส์ที่เล่าให้ฟังนะซีรีส์เกาหลีก็อาจจะมีบ้างนะครับแล้วก็จะนอนเหมือนเดิมนะก็คือประมาณสัก สองสาม ทุ่มเนี่ยผมจะขึ้นละ เอ่ออัดพอดแคสต์ด้วยนะครับปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้ามีเวลาเยอะหน่อยก็อาจจะมีการอัดตุนเช่น สมมุติว่าตอนบ่ายเนี่ย เรารู้นะว่าวันจันทร์เราสอนเลิกเย็นอะไรเงี้ยเราอาจจะเหนื่อยอัดพอดแคสต์ไม่ไหวก็อาจจะมีอ่านอัดตุนส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ตอนล่วงหน้าคือวันอาทิตย์แทนที่จะอัดวันจันทร์อย่างเดียวก็อัดวันอังคารอัดวันพุธด้วยแต่ถ้าวันอาทิตย์แบบวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ไม่ปกตินะคือออกไปบรรยายข้างนอกสอน หกเจ็ด ชั่วโมงเงี้ย อัดตุนไม่ไหวนะแค่แค่ออกมาอัดเนี่ยตอนนี้ผมก็เหนื่อยละนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้มีสคริปต์อะไรก็เลยถือโอกาสมาตอบโจทย์ตอบคำถามของท่านผู้ฟังนะว่าอาจารย์นพดลมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ schedule ของชีวิตกิจวัตรประจำวันเป็นแบบไหนยังไงอันนี้คือกิจวัตรทั่วๆไปนะครับเอ่อมันอาจจะมีแทรกงานแทรกงานอะไรมาก็ต้องหาเวลาจัดเวลาให้ดีนะครับผมเรียนแบบนี้ด้วยระยะหลังเนี่ยผมก็พยายามจะลดงานต่างๆที่แทรกเข้ามานะมีหลายคนต้องให้เกียรติต้องเรียกว่าให้เกียรติผมมากนะครับเรียนเชิญผมไปบรรยายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้ามันพอจะช่วยได้ขอเป็นออนไลน์แล้วกันนะครับเพราะว่าการเดินทางมันกินเวลาเยอะมากนะครับผมต้องขออภัยจริงๆไม่สามารถเดินทางแล้วถ้าเกิดผมไปหนึ่งที่ ทุกที่ก็อาจจะต้องบอกว่าต้องไปด้วยนะไม่งั้นก็คงมีคำถามนะว่าทำไมอาจารย์ผมเชิญอาจารย์อาจารย์ไม่ไปแต่ว่าทำไมคนนั้นเชิญไปอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับต้องขอบคุณนะแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าด้วยภารกิจที่มีอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยก็โอ้เต็มเหนียวแล้วนะครับก็พยายามจะต้องแบ่งเวลามาทำอย่างอื่นด้วยนะครับผมยังมีงานวิจัยยังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนะครับแล้วก็อยู่ใน โอ เค อาร์ ของผมเช่นเดียวกันนะฮะ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรยาวนะครับผมอยากจะแค่แชร์ เรื่องราวของชีวิตประจำวันนะครับจะสังเกตว่ามันก็เป็นชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปนะผมก็ไม่ได้เป็น super productive อะไรยังมีเวลาอ่านหนังสือยังมีเวลา ดูซีรีส์ดูฟุตบอลออกกำลังกายเป็นปกตินะก็ก็เหมือนทุกคนนะครับแล้วก็จริงๆอยากที่จะสุดท้ายอย่างนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องงานเนี่ยผมไม่เป็นห่วงหรอกเพราะทุกคนก็ทำกันเต็มที่อยู่แล้วล่ะแต่เรื่องที่เป็นห่วงที่เรามักจะละเลยคือเรื่องสามเรื่องเนาะคือเรื่องการนอนสังเกตของผมนะผมจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วตื่นหกโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเวลานอนแปดชั่วโมงเลยนะครับ หรือเจ็ดชั่วโมงครึ่งถึงแปดชั่วโมงผมนอนพอนะนั้นเรื่องนอนเนี่ยต้องระวังนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อาจจะบอกโอ๊ยหนูโต้รุ่งได้ได้ครับแต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพหรอกนะ สำหรับคนที่อายุประมาณผมแล้วนะครับต้องต้องระวังให้เยอะนะครับเพราะว่าผมสังเกตนะแค่ตัวเองนะถ้านอนดึกตื่นเช้ามาเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยคือ จมูกผมจะคัดจมูกทันทีเขาเรียกว่าแพ้อากาศนะจะจามจะอะไรทันทีแล้วน้ำหนักขึ้นเลยนะถ้านอนดึกนะผมสังเกตนะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะ โอ้โหมันจะเฟลอะคือแบบง่วงมั่งอะไรมั่งไม่ไม่ work นะ ฝากอีกเรื่องนึงคือเรื่องการกิน เมื่อกี้เรื่องของกิจวัตรเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงการกินไว้เท่าไหร่ยกเว้นว่าผมทำ ไอ เอฟ นะครับคือข้าวเย็นไม่กินนะแต่ว่าไม่ใช่แค่ว่าอดอาหารอย่างเดียวนะครับคือผมอยากให้เน้นว่าพยายามกินอะไรที่ healthy นะครับเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะผมถามว่าตัวผมทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเปล่านะผมก็ยังมีหลุดไปบ้างไปซื้อ snack ซื้อ junk food กินบ้างนะแต่ว่าต้องพยายามลดเตือนตัวเองไม่งั้นน้ำหนักก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ อันที่อันที่สามที่เมื่อกี้อยู่ใน schedule ผมตลอดเวลาถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าเห็นอาจารย์เล่าเฉพาะวิ่งตอนวันหยุดจริงๆวันธรรมดาก็วิ่งนะครับถ้าไม่มีสอนเช้าอ่ะผมจะวิ่งนะครับเพราะออกออกสายหน่อยได้เนี่ยผมจะวิ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิ่งก็จะเป็นการออกกำลังกายหลักของผมนะเพราะนั้นนอนรับประทานอาหารที่มีสุขภาพดีแล้วก็รับประทานอาหารที่มีสารอาหารที่ดีนะครับ healthy food นะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะพยายามแทรกให้อยู่ในกิจวัตรประจำวันของท่านให้ได้นะครับแค่นั้นเองนะครับชีวิตก็จะดีแล้วล่ะส่วนเรื่องงานผมผมบอกแล้วนะครับก็ถ้าทำงานก็ต้องดูดูจังหวะด้วยนะคือบางทีมันอาจจะต้องหนักเข้าใจแต่ว่าถ้ามันหนักทุกวันเนี่ยผมว่าไม่ work นะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดนะครับและขอบคุณอีกครั้งที่ช่วยแชร์ช่วย Subscribe ต่างๆนะครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.